สวัสดีค่ะ อ่ากดกิ่งเรียกทรัพย์นะคะ เรียกความโชคดี เรียกความร่ำความรวยกลับมานะคะ วันนี้นะคะเรามาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเนาะ หลังจากที่ชดเชยนะคะ ที่ไม่ได้เจอกันมานานนานประมาณ สองสาม เดือนได้นะคะ วันนี้นะคะหวานจะมานะคะ ให้พี่ทารอตนะพี่ไพ่นะคะ มาเล่าเรื่องราวความรักของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่มีบุญสัมพันธ์นะคะ ที่ได้มาเจอมาเจอนะคะ คลิปนี้นะคะว่าเป็นยังไงนะคะ จะเป็นความรักของใครหนอนะคะ ความรักผู้ใดหนอนะคะ เราไปฟังกันเลยเนาะ อันนี้คือสับสนนะคะ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ คลิปแรนดอมนะคะ จะเป็นคลิปอ่าโดยรวมนะคะ จะอ่าเป็นคลิปของใครก็ได้นะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ดูเป็นเพื่อความสนุกความบันเทิงนะคะ อะไรดีก็รับไว้นะคะ หรือว่าอะไรที่ไม่ดีก็เอาทิ้งไว้ในคลิปนี้นะคะ ทุกคนเสพแต่สิ่งที่ดีๆไปนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าไปคิดมากกันนะทุกคน นะคะ จะเป็นการอ่านในแบบสไตล์ของหวานเองนะคะ คือตามความเข้าใจของเรานะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ ก็ถ้าหากใครได้มาพบมาเจอคลิปนี้ก็บุญสัมพันธ์กันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ชุบอ่ะขออนุญาตนะคะ จับไพ่มาสามใบก่อนนะคะ จะเป็นเรื่องความรักของผู้ใดหนอ โอ้ย ไพ่ใบแรกก็ The Lover เลยนะคะทุกคน โอ้โห Energy นี้ดีมากๆเลยนะคะ Energy ไพ่ใบแรกก็ขึ้นมาเลย The Lover นะคะ ความรักของผู้ใดหนอ ตามด้วย The Hierophant นะคะ แล้วก็ Eight of Wands นะคะ หมายความว่าในนี้นะคะ อาจจะพบเจอเป็นรักนะคะ ที่ถูกกำหนดไว้แล้ว หรือความรักอดีตชาตินะคะ ความรักที่ผูกพันทางจิตวิญญาณนะคะ ความรักที่ รักกันตั้งแต่ชาติปางก่อนนะคะ เป็นรักที่เขาเรียกว่า บุพเพสันนิวาสก็ได้นะคะ สิ่งที่ เบื้องบนท่านสรรสร้างมาให้เจอให้เจอกันนะคะ บางท่านนะคะจะเป็นรักที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ อาจจะแบบว่า เอ่อเบื้องบนขีดเส้นมาให้ได้พบได้เจอคนคนนี้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปจั่วอีก ใบกันเลยนะคะ ม รักนี้นะคะ เป็นรักที่เริ่มต้นนะคะ เอาเป็นว่าหวานขอพูดเลยว่าเป็นรักที่กำลังคุณกำลังจะพบเจอกับรักที่ดีๆนะคะ รักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบางท่านนะคะ ได้ไปบนบานศาลกล่าวไว้นะคะ ว่าขอนะคะ ขอให้ได้เจอคนรักนะคะ ขอให้ได้เจอคู่แท้นะคะ ขอให้ได้เจอคนที่มาอุปถัมภ์ค้ำชู ในเรื่องของการเงินการทองการงานหน้าที่การงานนะคะ ขอให้เจอคนที่ศีลเสมอกันนะคะ คุณกำลังจะได้เจอในเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าไพ่นะคะออกมา energy ดีมากๆเลยนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักที่เขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาสตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ ที่สรรสร้างมาเพื่อได้เจอกันนะคะ ในไม่ช้านี้แล้วนะคะ บางท่านนะคะ ไปขอพรในเรื่องของความรักมาท่านก็จะได้สม ได้คนรักนะคะ แล้วก็สมปรารถนานะคะ ใครที่ขอไว้นะคะ คุณก็จะได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ อืม กำลังจะได้เจอกับคนคนนั้นนะคะ หรือไม่ คนที่ท่านกำลังคบหาอยู่นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณ เป็น soulmate คู่ twin flame นะคะ เป็นคู่ที่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตนะคะ ทำให้ท่านทั้งสองมาพบมาเจอแล้วก็มารักกัน ก็เป็นได้นะคะในชาตินี้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ มันขอเปิดอีกสองใบนะคะ อืม เห็นไหมคะ อ่า เห็นไหมคะทุกคน รักที่ทุกคนกำลังรอคอยมาแสนนานนะคะ กำลังจะมานะคะ บางคนบางท่านนะคะ ไป อ่า อย่างที่หวานบอกค่ะ ไป อ่า ไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องของความรักมานะคะ ท่านกำลังจะได้รับเร็วๆนี้ ความรักกำลังเดินทางมาหาท่านนะคะ คือสิ่งที่ดีๆอะค่ะ มันจะมา หาท่านนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าความรักนะคะ หน้าที่การงานนะคะ อ่า การเงินนะคะ ท่านที่ ท่านไหนที่ลำบากมาเนิ่นนานนะคะ ลำบากแบกภาระไว้นะคะ คือแบบความรักนี้มันจะมาพร้อมกับ Lucky in Game Lucky in Love หรือเปล่านะคะ ที่เขาบอก ที่เขาพูดต่อๆกันนะคะ หมายความว่าทั้งงานทั้งความรักมาพร้อมๆๆกันเลยนะคะ รักดีงานดีนะคะ มาช่วยเหลือเกื้อกูล มาอุปถัมภ์ค้ำชูกัน ทั้งในเรื่องของความรัก ทั้งในเรื่องของทางด้านจิตใจนะคะ แล้วก็การงานนะคะ ทำให้เราเนี่ยค่ะมีแรงในการทำงานมากขึ้น ความรักจะทำให้เราเนี่ยมีพลังในการต่อสู้นะคะ กับอุปสรรคที่กำลังจะเข้ามาหาเรานะคะ เอาเป็นว่าไพ่ดีมากๆเลยนะคะ ขึ้น energy ดี ยิ่ง The World นะคะ ความรัก กำลังจะเดินทางมาในไม่ช้านี้นะคะ บางท่านบางรายพบเจอกันแล้ว นั่นแหละค่ะคือคู่แท้ของท่านนะคะ หรือไม่ก็เป็นคู่ทางจิตวิญญาณที่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาตินั่นเองนะคะ เพราะว่า The Hierophant แล้วก็ The World ขึ้นมานะคะ รวมทั้ง The Lover เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันผูกพันกันมาแสนนานเนิ่นนานแล้วนะคะ อืม บางท่านก็ไปขอพรมานะคะ ก็ท่านก็กำลังจะเจอนะคะ อาจจะเจอกันผ่านการทำงาน อาจจะเจอกันผ่านทาง เดินทางไปทำงานนะคะ ส่วนใหญ่จะน่าจะเจอกันทางด้าน เอ่อ การทำงานมากกว่านะคะ อาจจะเป็น partner หุ้นส่วนกัน คือแบบคุยกันคลิกคุยกันลงตัวนะคะ อาจจะเกิดเป็นความรักขึ้นมาก็เป็นได้นะคะ บางท่านก็ เอ่อ ได้ เอ่อ ได้ทั้งความรัก ได้ทั้งการงานนะคะ มาส่งเสริมเกื้อหนุนกันในเรื่อง ต่างๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ เป็นคู่ที่เขาเรียกว่าสร้างสรรค์นะคะ เป็นคู่ที่ช่วยกันทำมาหากินเนาะ ริเริ่มสิ่งต่างๆ เริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะคะ เป็นไพ่ที่ energy มาดีมากๆเลยนะคะ วันสังเกต เห็นหน้าไพ่แต่ละใบนี่คือแบบ ไม่ต้องพูดมากเลย เพราะว่า The Lover นี่ขึ้นมาใบแรกเลย คือ หมายความว่าแบบ คือดีอะ <laughs> ไพ่แห่งจิตวิญญาณ ไพ่แห่งความผูกพัน ไพ่แห่งรักแท้นะคะ หลายท่านที่ขอมาว่าอยากจะได้คนรักดีๆสักคนนะคะ ท่านก็จะได้อย่างสมความปรารถนาที่ท่านขอเลยนะคะ อืม จะเป็นคู่แท้ท่านทาง อ่า อดีตชาตินะคะ ที่วนเวียนมาเจอกันหลายภพหลายชาตินะคะ ชาตินี้ก็ยังได้เจอกันอีกนะคะ มาเกื้อหนุนกัน เป็นคู่บุญบารมีกันนะคะ อ่า วันขอเปิดอีกสามใบนะคะ อืม เห็นไหมคะ The Death ขึ้นมานะคะ The Hermit นะคะ แล้วก็ The Hangman นะคะ The Hangman นะคะ อ่า สามใบนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าบางท่านนะคะ อาจจะนะคะเป็นแฟนเก่าที่หวนคืนกลับมา การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น จากที่เคยคุยกันไม่เข้าหูหรือว่า เอ่อ ยังไงอะ คนที่ อ่า นิ่งเงียบต่อกันนะคะ ผู้ชายคนนั้นที่เย็นชานะคะ ไม่แสดงความรู้สึกนะคะ คนนั้นล่ะค่ะ เขาจะกลับมานะคะ เขาจะกลับมาง้อขอคืนดีนะคะ ทำให้เราเนี่ย ได้สานสัมพันธ์กันใหม่ เป็นรักครั้งใหม่ อืม อาจจะเป็นรักครั้งใหม่ รักเก่าที่ รียูเนียนมาเป็นรักใหม่ก็ว่าได้นะคะ อันนี้คือเขาจะพยายามปรับปรุงตัวเองนะคะ เพราะว่าเขาก็คือด้วยความที่เขานิ่งเงียบแล้วเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเวลาการแสดงออกอะไรก็ไม่ค่อยแสดงออกทำให้เราน้อยใจเป็นบางครั้ง บางครั้งบางทีอะค่ะ เราก็ไม่เข้าใจเขาว่าเขาคิดยังไงนะคะ แต่จริงๆแล้วในใจของเขารักเรานะคะ อ่า บางท่านก็จบกันไปแล้วอาจจะได้กลับมา สานสัมพันธ์ใหม่โดยคนเนี้ยที่นิ่งเงียบกันไปเนี่ย คนที่เฉยชากับเรา คนที่ไม่ ไม่แสดงออกว่ารักอะค่ะ คนเนี้ยค่ะจะเป็นคน take action นะคะ เราก็อยู่สวยๆไปนะคะ อยู่นิ่งๆสวยๆไป ทำตัวเองให้มีคุณค่า แล้วเขาจะเห็นคุณค่าของเรา เขาจะกลับมาขอคืนดี เรานั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้พลังงานไพ่อะมาดีมากๆเลย โชคดีจริงๆเลยนะคะ ที่ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง อ่า energy ไพ่ ในวันเนี้ยในครั้งเนี้ยชั่วโมงเนี้ยโชคดีมากๆเลยที่ท่านจะได้เจอคู่แท้ของท่านสักทีหนึ่งนะคะ ใครที่ขอพรไว้นะคะ ก็จะสมสำเร็จนะคะ ทั้งหน้าที่การงานแล้วก็ความรักนั่นเองนะคะ ใครที่กำลังรอคอยนะคะ แฟนเก่าที่จบกันไปแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมานะคะ แต่เตือนไว้อย่างหนึ่งก็คือแบบ เรื่องอารมณ์หรือว่าเรื่องการพูดการจาก็ พูดกันถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ ค่อยๆพูดกันนะคะอืมอะไรที่ พูดกันไปตามเหตุผลผิดก็ว่าผิดถูกก็ว่าถูกนะคะ ใช้เหตุผลในการคุยกันให้มากกว่านี้นะคะ อย่าใช้อารมณ์ในการคุยกันนะคะ อะไรที่มันเป็นปัญหาก็ค่อยๆประนีประนอมพูดคุยกันเนาะ สิ่งต่างๆก็ดีขึ้นนะคะ แล้ว คนคนนี้เขาจะ ประเด็นที่ว่าคนที่เลิกกันไปแล้วกลับมารียูเนียนกันนะคะ คือเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเนาะ เราก็ ไม่ต้องไปหมายความว่าก็ทำตัวเองให้มันดีขึ้นในทุกๆวัน ไม่ต้องไปโหยหาเขา คนนั้นนะคะ เขาจะคนที่นิ่งเงียบจากคุณไปอ่ะ เขาจะเห็นว่า เฮ้ย เราเริ่ม กลับมารักตัวเอง เราเริ่มแบบว่าหันมาสนใจตัวเอง อันนั้นนะคะ เขาจะกลับมาหาเรา ยิ่งเราวิ่งตามเขา คนเนี้ยเขาจะยิ่ง ไปจากเรานะคะ ถ้าเราหันกลับมารักตัวเอง มาดูแลตัวเองให้ดี มีคุณค่า คนนี้ค่ะ เขาจะกลับมานะคะ ในวันที่เรารักตัวเองนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ หวันก็ มีพลังงานดีๆนะคะ มามอบให้ทุกๆคนนะคะ อาจจะพูดตะกุกตะกักไปบ้างนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันมาหลายเดือนแล้วนะคะ อันไหนที่ดีท่านก็รับไป อันไหนที่ไม่ดีก็ละทิ้งไว้ในคลิปนี้นะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้หวันขอ ไปก่อนนะคะ ไปพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ